มีทรายอยู่ทุกที่ ทั้งในดวงตาและปากของคุณ ในเส้นผม ใต้เสื้อยืด และในรองเท้าของคุณ คุณแทบจะยืนไม่ไหว เพราะลมแรงมากจนทำให้คุณล้มลงได้ ทันใดนั้นก็มีลมกระโชกแรงพัดคุณล้มลงไปบนพื้น คุณคลานไปที่ประตูหลังบ้าน มันต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการเปิดประตู เมื่อเข้าไปข้างในได้แล้ว คุณก็ลุกขึ้นและแอบมองออกไปข้างนอก มันมีแต่เสียงและภาพของฝุ่นควัน โอเค ถึงเวลาขอความช่วยเหลือแล้ว เรื่องมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อเดือนที่แล้ว วันหนึ่ง คุณออกไปที่สวนหลังบ้านของคุณ มันเป็นวันที่ลมแรง คุณถึงขนาดเห็นพายุทอร์นาโดเล็กๆใต้ต้นแอปเปิลของคุณ ความสูงของมันไม่ถึงเข่าของคุณ มันหมุนดูดใบไม้และฝุ่นไปมาอย่างเอื่อยๆ คุณพยายามทำให้มันหายไปโดยการเอาเท้าไปเขี่ย ทว่าหลังจากพยายามหลายครั้ง ลมหมุนขนาดเล็กก็ไม่แยกสลายหายไปสักที คุณยักไหล่และกลับเข้าบ้าน วันต่อมา พายุทอร์นาโดก็ยังอยู่ที่นั่น แล้วมันก็ใหญ่ขึ้นนี่หรอ น่าสนใจมาก แทนที่มันจะสูงขึ้น มันกลับกว้างขึ้น ในขณะนั้นมันเริ่มขยายไปพัดดนพุ่มไม้ของคุณ คุณเริ่มสงสัยและตัดสินใจติดตามปรากฏการณ์ที่ไม่ธรรมดานี้ คุณวัดขนาดมันทุกวัน และจดข้อมูลทั้งหมดลงในสมุดบันทึกพิเศษอย่างระมัดระวัง บางทีในภายหลังฉันอาจจะเขียนบทความหรือแม้แต่ตีพิมพ์หนังสือเกี่ยวกับพายุของฉันได้ คุณคิด อยู่มาวันหนึ่งคุณออกจากบ้านไปเจอต้นแอปเปิลที่คุณชอบหัก คุณคิดไม่ออกว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร พายุยังคงดูไม่เป็นอันตราย และอ่อนแอเกินกว่าจะสร้างความเสียหายให้กับต้นไม้ขนาดค่อนข้างใหญ่ได้ แต่หลังจากอุบัติเหตุครั้งนี้ คุณเริ่มถามตัวเองว่าถ้าไม่ขอความช่วยเหลือจะเป็นสิ่งผิดพลาดหรือเปล่า และเห็นได้ชัดเลยว่าใช่ เพราะ1 เดือนต่อมา พายุขนาดเล็กของคุณก็ใหญ่ขึ้นเป็น2 เท่าของขนาดเดิม ตอนนี้ออกไปข้างนอกไม่ปลอดภัยแน่ มันเหมือนกับว่าบ้านของคุณอยู่ท่ามกลางพายุทอร์นาโดจริงๆ คุณไม่สามารถมองเห็นท้องฟ้าหลังกำแพงฝุ่นหรือเศษซากต่างๆได้ สวนของคุณเละเทะ ต้นไม้หัก พุ่มไม้ถูกดึงออกจากพื้นดินและถูกพัดไกลออกไปที่ไหนสักแห่ง คุณได้ยินเสียงกริ่งประตู นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งที่คุณติดต่อไปได้มาช่วยแล้ว คุณโชว์ให้พวกเขาเห็นสวนพร้อมกับภัยธรรมชาติส่วนตัวของคุณ และคุณเพลิดเพลินไปกับความเงียบกริบของพวกเขา แต่หลังจากที่ตกใจไปได้ 2-3 วินาที พวกเขาก็เริ่มทำบางอย่างทันที พวกเขาไม่สนใจเสียงของลมแรง พวกเขาเริ่มนำอุปกรณ์ต่างๆเข้ามาในบ้าน มันดูซับซ้อนมาก ห้องครัวของคุณกลายเป็นห้องปฏิบัติการของนักวิจัย คุณได้รับแจ้งว่าบ้านของคุณถูกใช้ชั่วคราวโดยนักวิทยาศาสตร์ คุณนำสิ่งของของคุณไปที่ห้องนอนที่เล็กที่สุด และชมการทำงานของมืออาชีพ ห้องครัวของคุณเต็มไปด้วยแกดเจิตและอุปกรณ์ที่มีไฟกระพริบ ผู้คนในชุดป้องกันและเสื้อกาววิ่งวุ่นไปรอบๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมาก ที่พวกเขาไม่ชนกันเลย แถมไม่ทำให้การเคลื่อนไหวไปมาติดขัดอะไรด้วย คุณหยิบโน้ตที่คุณจดไว้ และยื่นให้ชายสูงอายุในชุดกราว เขาขอบคุณคุณ ราวกับว่าคุณเพิ่งมอบของขวัญในฝันให้เขา หลายวันถัดมาพร้อมกับความวุ่นวาย พายุในสวนของคุณกำลังใหญ่ขึ้น ดูเหมือนนักวิทยาศาสตร์จะซีเรียสมากขึ้นทุกครั้งที่คุณเห็นพวกเขา เมื่อประมาณตี 2มีบางอย่างปลุกคุณ คุณลืมตา และตระหนักว่าบ้านกำลังสั่นสะเทือน พายุทอร์นาโดที่อยู่ในรั้วบ้านของคุณ คงจะใหญ่เท่ากับบ้านของคุณแล้วล่ะ ในตอนเช้า นักวิทยาศาสตร์หลายคนบอกข่าวร้ายเป็นการส่วนตัวกับคุณ คุณต้องย้ายออก พายุกำลังใหญ่ขึ้นอย่างสุดๆ ในไม่ช้า มันจะพัดบ้านของคุณปลิวไปจากพื้นโลก และคุณทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจ คุณอ้าปากค้างตอนที่พวกเขาบอกให้คุณออกจากบ้าน แล้วคุณจะไปอยู่ไหนล่ะ พวกเขาบอกคุณว่าพวกเขากำลังสร้างห้องปฏิบัติการวิจัยเพิ่มเติมซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ เพราะมันเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องคอยสังเกตพายุตลอดเวลา อย่างไรก็ตาม มันมีห้องว่างพร้อมทุกสิ่งที่คุณต้องการในสถานที่นั้น ทำไมไม่ไปอยู่ตรงนั้นสักพักล่ะ แถมมันจะสะดวกต่อนักวิทยาศาสตร์ด้วย เนื่องจากพวกเขาอาจจะต้องการให้คุณตอบคำถามที่เกิดขึ้นในระหว่างกระบวนการต่างๆ คุณเห็นด้วยเพราะคุณไม่มีทางเลือกอื่น นักวิจัยช่วยคุณขนของไปยังที่พักใหม่ของคุณ คุณเดินไปรอบๆบ้าน บอกลาโต๊ะกาแฟตัวโปรด โซฟา และเตียงอันแสนสบายของคุณ นักวิทยาศาสตร์บอกคุณว่า คุณไม่มีเวลาพอที่จะย้ายเฟอร์นิเจอร์ของคุณไปอีกที่หนึ่ง วันรุ่งขึ้น คุณตื่นมารู้ข่าวว่าบ้านของคุณหายไป พายุถล่มมันตอนประมาณตี 4ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า พายุหมุนที่ใหญ่มากกลืนกินบ้านเพื่อนบ้านของคุณสองหลัง กลืนกินป่าใกล้เคียง รถที่ถูกทิ้งหลายคัน และร้านดอกไม้เล็กๆ ตอนนี้มันใหญ่มาก และเข้าใกล้ทะเลสาบขนาดใหญ่ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองไปหลายกิโล ผู้คนถูกทำการอพยพ และทางการก็ได้ประกาศภาวะฉุกเฉินแล้ว วันหนึ่ง คุณสังเกตได้ว่านักวิทยาศาสตร์กำลังพูดกันด้วยเสียงที่เบามากและพวกเขาดูกังวลมากกว่าปกติ คุณพยายามเค้นหาความจริงจากนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง ไม่นาน นักวิทยาศาสตร์คนนั้นก็ยอมพูดความจริง นักวิทยาศาสตร์ได้รับหลักฐานบางอย่างยืนยันถึงความกลัวที่เลวร้ายที่สุดของพวกเขา ตามการประมาณการทั้งหมด พายุที่ครั้งหนึ่งเริ่มต้นจากพายุทอร์นาโดขนาดเล็กในสวนของคุณกำลังจะเติบโตกลายเป็นจุดแดงใหญ่อีกแห่ง เพียงแต่ว่ารอบนี้มันอยู่บนโลก เมฆสีแดงเข้มกำลังหมุนทวนเข็มนาฬิกาด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ ข้างใต้นั้น คุณเห็นสีสันสดใสของดาวก๊าซยักษ์ ดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ ดาวพฤหัสบดี เมฆเหล่านั้นเรียกว่าจุดแดงใหญ่ มันเป็นพายุมหึมาที่โหมกระหน่ำในบรรยากาศของดาวพฤหัสบดี หากคุณพบว่าตัวเองอยู่ตรงกลางพายุ ลมจะค่อนข้างสงบที่นั่น แต่ที่ริมของพายุ ความเร็วของมันจะสามารถสูงได้ถึง 680 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นคือความเร็ว2เท่าของพายุเฮอริเคนที่เร็วและรุนแรงที่สุดในโลก ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา ขนาดของจุดแดงได้เปลี่ยนแปลงไป ตอนนี้มันกว้าง 1.3 เท่าของดาวเคราะห์ของเรา รากของพายุลึกลงไปใต้บรรยากาศของดาวเคราะห์ถึง 320 กิโลเมตร โดยเฉลี่ยแล้ว พายุหมุนเขตร้อนบนโลกมักจะทอดยาวไม่เกิน 14 กิโลเมตรจากด้านล่างของพายุถึงยอด ปรากฏการณ์ที่เป็นเอกลักษณ์บนดาวพฤหัสบดีนี้มีมานานแล้วเนื่องจากดาวเคราะห์นี้ไม่มีพื้นผิวเป็นของแข็ง มันเป็นชั้นของเมฆซึ่งประกอบไปด้วยไอน้ำ น้ำแข็ง และแอมโมเนีย ข้างใต้นั่นอาจจะเป็นมหาสมุทรไฮโดรเจนเหลว ส่วนโลกของเรานั้น พายุเฮอริเคนจะช้าลง และแตกตัวออกเมื่อพวกมันต่ำลงมากพอที่จะสัมผัสพื้นผิว แต่จุดแดงใหญ่ไม่มีพื้นที่ให้ลงพื้น และนั่นก็เป็นเหตุผลที่มันยังคงพัดโหมกระหน่ำอยู่ นักวิทยาศาสตร์ยังคงบอกคุณถึงสิ่งที่แปลกประหลาดและน่าตกใจที่สุดเกี่ยวกับพายุในสวนของคุณ แทนที่มันจะอ่อนแอลงและหายไปหลายสัปดาห์ก่อน มันยังคงพัดต่อไป แถมขยายใหญ่ขึ้น และมีพลังมากขึ้นด้วย ซึ่งแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์มากที่สุดก็ไม่สามารถอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ หลังจากวิเคราะห์มาหลายวันแล้ว พวกเขาได้ข้อสรุปว่ามันไม่ควรปรากฏบนโลก เพราะมันผิดกฎธรรมชาติ ที่น่าสนใจคือ องค์ประกอบของพายุคล้ายกับจุดแดงใหญ่เล็กน้อย คุณประทับใจ แต่ก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมนักวิทยาศาสตร์จึงดูกังวลมาก กลับกลายเป็นว่าพายุนี้ที่ครั้งหนึ่งเคยมีขนาดเล็ก มีแนวโน้มว่าจะใหญ่เท่ากับพายุที่อยู่บนดาวพฤหัสบดี แต่เนื่องจากโลกมีขนาดเล็กกว่าจุดแดงยักษ์ มันจึงมีแนวโน้มที่จะกลืนกินโลกของเราไปทั้งใบ มันจะใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ กวาดล้างเมือง ป่า และทางหลวง ในขณะเดียวกันก็จะรุนแรงมากขึ้น ผู้คนก็จะต้องออกจากบ้าน และอพยพไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยกว่า กระทั่งไม่มีพื้นที่ปลอดภัยเหลือแล้ว กระบวนการนี้นั้น จะใช้เวลาหลายปี แต่ยังเร็วเกินไปสำหรับมนุษย์ที่จะเตรียมตัว มี2วิธีในการจัดการกับปัญหาระดับโลกนี้ หนึ่งในนั้นคือการตั้งอาณานิคมบนดวงจันทร์หรือดาวเคราะห์ดวงอื่น เช่นดาวอังคาร แต่มันก็เป็นกระบวนการที่ยาวนานอย่างน่าเหลือเชื่อ และพายุจะยึดครองโลกทั้งใบก่อนที่ยานอวกาศลำแรกที่บรรจุผู้คนบนโลกจะออกจากโลก หรือนักวิทยาศาสตร์อาจจะพยายามหยุดเฮอริเคน มันมีเทคโนโลยีที่เรียกว่าเอฟเฟกต์แว่นกันแดด ก๊าซหนาแน่นหลายพันล้านตันถูกสูบสู่ชั้นบรรยากาศ ก๊าซนี้จะดูดซับแสงแดดและทำให้น้ำทะเลเย็นลง ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ของพายุเฮอริเคน นักวิจัยไม่แน่ใจว่าวิธีนี้จะใช้ได้กับพายุในรั้วบ้านของคุณหรือเปล่า เพราะมันไม่ได้ก่อตัวขึ้นเหนือมหาสมุทร แต่อยู่ในสวนของคุณ